มากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชิลหน้ากระจกหน้าของตัวหมวกกันน็อก RIDER R1 นะครับผมซึ่งตัว R1 เนี่ยจะถอดเหมือนกับพวก Field NRX แล้วก็พวกหมวก RIDER R1 นะครับ วิธีการถอดจะเหมือนกัน ตัวชิลเหมือนกัน ดังนั้นสามารถเอาชิลมาสลับใส่ด้วยกันได้ ซึ่งวันนี้ผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาเพิ่มความเฟี้ยวฟ้าวโดยการใส่ชิลรุ้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีรุ้ง เวลาโดนแดดจะออกเป็นสีประกายม่วงนะครับผม นี่นะครับ กรองแสง 80% plus วิธีการถอดชิล อันนี้ผมบอกก่อนว่าติดหมวกนะครับผมติดหมวกของ RIDER R1 รุ่นนี้มาเนี่ย มันจะเป็นสีชาเนาะ วิธีการถอดชิลก็ง่ายมากครับสำหรับรุ่นนี้ขออนุญาตเอาอันนี้ลองก่อน เราแค่ทำการยกชิลขึ้นนะครับผมยกชิลขึ้นก่อนนะ ยกแบบนี้ยกขึ้น เสร็จแล้วทำการเลื่อนสลักตรงนี้นะครับ ไปด้านหลังตรงนี้นะ เลื่อนไปแบบนี้ นี่นะครับ เห็นไหมตัวสลักล็อกมันก็จะดีดออกมา แล้วเราก็บีบตัวชิลออกมาได้ นี่นะครับ เห็นไหมครับ แค่เลื่อนสลักตรงนี้ อีกข้างหนึ่งนะครับผมเราก็ทำวิธีเดียวกันก็คือเลื่อนไปด้านหลัง แล้วก็ปลดล็อกชิลออกมา ตัวนี้ขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับทำง่าย นี่เราก็จะถอดตัวเดิมมันออกมา เสร็จแล้วตัวชิลรุ้งนะครับ ส่วนตัวรุ้งนี่ไม่ต้องสงสัยผมเอามาจากตัวนี้ตัว NRX นี่ปกติคือตัวเดิมมันเป็นชิลรุ้งของตัวนี้อยู่แล้ววิธีการนะครับผมวิธีการใส่เราจะใส่ในลักษณะเดียวกับที่เราถอดก็คือใส่ในลักษณะยกชิลขึ้นนะครับ เอาตัววงๆนะครับผมตัวชิลด้านหลังเกี่ยวด้านหลังก่อนนะเสร็จเกี่ยวด้านหลังปุ๊บเสร็จแล้วเลื่อนสลักล็อกไปด้านหลังแล้วก็กดชิลลงมาให้มันเข้าล็อกตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็ง่ายๆรุ่นนี้สบายๆนะครับ เกี่ยวด้านหลังนี่นะครับ ผมจะเกี่ยวไปด้านหลังก่อนนะผมจะเกี่ยวตัวชิลไปด้านหลังก่อน ลักษณะชิลคือยกขึ้นนะครับ แล้วก็เลื่อนตัวสไลด์ไปด้านหลังแล้วก็ปล่อยปึ๊บมันจะล็อกตรงนี้นะครับ ผมเห็นไหมขาล็อกมันจะล็อกกลไกมันแค่นี้เองครับ เราก็จะได้ชิลรุ้งที่เฟี้ยวฟ้าวขึ้นมานี่ตัวนี้มีเป็นสีรุ้งอ่อนนะครับนี่ผมให้ดู ก็เป็นวิธีการถอดและติดตั้งชิลละกันนะของรุ่นนี้โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ